ดิฉันพร้อมสู้ และพรรคเพื่อไทยก็พร้อมสู้ค่ะ เอ๊ะ มีแคนดิเดตอยู่หรือเปล่า นะคะ มีแคนดิเดตอยู่หรือเปล่านะคะดิฉันก็มีคิดอยู่ จริงๆแล้วดิฉันเองก็อยากเป็นแคนดิเดตมากเลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่า แต่ว่าก็ เสียใจนะคะ เป็นแคนดิเดตไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดิฉันก็ขอให้ความมั่นใจค่ะ ว่าเราจะเปิดชื่อสามแคนดิเดตในเวลาที่เหมาะสม และก็มั่นใจอีกค่ะ ว่าสามชื่อนี้จะเป็นชื่อแห่งความหวังให้กับพี่น้องประชาชนในทุกระดับแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อจะสร้างพรรคการเมืองที่สามารถทำให้ประเทศไทยในฝันของหลายๆคนเกิดขึ้นจริงได้ ในวันนี้พรรคเพื่อไทยจึง ต้องทำการยกเครื่อง ครั้งใหญ่ค่ะ พรรคเพื่อไทยเรากำลังยกเครื่องในยกเครื่องในเรื่องของโครงสร้างของพรรคทั้งหมดค่ะ เพื่อให้ศักยภาพของแต่ละคนได้ถูกนำออกมาใช้อย่างเต็มความสามารถ ดิฉันขอประกาศให้ชัดเจนในวันนี้นะคะ ว่าอำนาจในการตัดสินใจที่เกี่ยวกับพรรค ทิศทางการเมืองของพรรค จะอยู่ที่หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารของพรรคค่ะ เมื่อท่านอื่นๆมีความคิดเห็นมี สิ่งที่อยากนำเสนอหรือคิดต่างออกไปก็สามารถที่จะมาแนะนำและบอกดิฉันได้โดยตรงค่ะ ต่อจากนี้ค่ะจะไม่มีเส้นทางลัด เส้นทางเลี้ยวอ้อมไปทางไหน จะมีแต่เส้นทางที่ตรงและชัดเจนในการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้เป็นเอกภาพค่ะ ดิฉันได้แต่งตั้งนะคะ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ มี แล้วก็มีผู้อำนวยการเลือกตั้งอีกหลายๆท่านนะคะ ที่ที่ ผ่านการเลือกตั้งมา หลายครั้งมากๆนะคะ อันนี้ต้องขอพึ่งพาทุกท่านนะคะ ที่มีประสบการณ์ ถ้าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ไปนานแล้วค่ะ